ไปดูต่อกันที่แนท อนิพรณ์กันหน่อยค่ะ นางงามนะคะ Miss Universe Thailand ของเราเป็นนางงามรุ่นพี่แล้วแหละ มาปีนี้นะคะโอ้โหกระแสดราม่าของวงการนางงามเนี่ยค่อนข้างเยอะเหลือเกิน แล้วก็ต้องไปถามรุ่นพี่เขาหน่อย ผู้ผ่านประสบการณ์มาก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยบอกเลยว่ากระแสแฟนนางงามในการแสดงความคิดความเห็นชนิดที่เรียกได้ว่าถึงพริกถึงขิงค่ะก็มีทั้งชื่นชมอวยเบอร์ใหญ่บางครั้งก็ด่ากันรุนแรงถึงขั้นบูลลี่ก็มีแนท อนิพรณ์ในฐานะนางงามรุ่นพี่ผู้มีประสบการณ์ทัวร์ลงมาก่อนแล้ว ก็แนะทริคง่ายๆในการรับมือแต่ผลลัพธ์สุดปังไปฟังจ้ะ
จริงๆจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่วงการนางงามกับการบูลลี่เป็นของคู่กันค่ะหนูว่าก็ทั้งสังคมของเราด้วยค่ะมันมันก็แล้วแต่ว่าเราจะมองว่าการบูลลี่นั้นๆเป็นยังไงบางคนเขาก็จะมองว่าเวลาเราโดนบูลลี่เนี่ยก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งในการที่เราฮึบขึ้นมาพัฒนาดูแลตัวเองแนทมองว่าการการบูลลี่มันก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วค่ะดังนั้นตัวเราเองอ่ะจะต้องมีสติมันไม่ใช่แค่หนูที่โดนหนักทุกๆปีก็โดนหนักเหมือนกันอาจจะเป็นคำพูดที่ดูแบบเฉยเฉยหรืออะไรเงี้ยจริงๆอ่ะ นั่งสมาธิมีสติหายใจเข้าลึกๆหนูเป็นคนที่สวดคาถาคาถาชินบัญชรก่อนนอนทุกคืนพยายามล้างข้อมูลเป็นวันๆไปดังนั้นอ่ะเราก็ต้องยอมรับความจริงในในทุกๆเรื่องหายใจเข้าลึกๆถึงปลายเท้าค่ะแล้วก็ค่อยๆหายใจออกมาใหม่
โอ้โห ถ้ายังสวดชินบัญชรไม่ได้นับหนึ่งถึงพันกันไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็เตือนสติตัวเองว่าอย่าไปยึดติด
ใช่
อย่าไปสนใจอะไรมากกับคำคอรหาคำบูลลี่อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวก็ได้รับเวรกรรมทางโซเชียลไปเองนะ
ถูกต้องแต่อย่าลืมนะว่าสติสำคัญที่สุดนะคะสำหรับการดำเนินชีวิตนะคุณผู้ชมนะ
เออ